ภาพยาวเราเจอกันสัปดาห์ละครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอพูดถึงภาพยาวกันสักนิดนึงนะครับใครที่มองภาพยาวๆต้องบอกว่าปีนี้สิ้นปีนี้ผมยังคงมองราคาทองคำขึ้นเข้าสู่โซนต้องบอกว่าเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยคือ สองพันหกร้อย เป้าแรกคือ สามพันหกร้อย โทษ สามพันหกร้อย ตลกแล้ว สองพันสามร้อย โอ้ย สามพันหกร้อย นี่ตายเลยหัวใจวายตายกันใหญ่ครับ สองพันสามร้อย เป็นเป้าแรกนะครับก็ยังคงมองสำหรับเป้าปีนี้แต่คิดว่าจะจบแค่ สองสาม ไหมตอนนี้ต้องบอกว่ากองกองอยู่ข้างบนอาจจะอยู่สักประมาณ สองพันห้าร้อย ขึ้นไป สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย นะครับสำหรับสิ้นปีนะ ยังคงมองค่อนข้างสูง ยังคงมองว่ามีโอกาสไปได้อีก แต่อย่างที่บอกราคามันไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงจะบอกว่าแหมจะบวกขึ้นไปทุกเดือนจากนี้ขึ้นไป สองพันหกร้อย เลยก็ อาจจะดูสุดโต่งไปสักนิดนึง แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ มีความเป็นไปได้แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำ ต้องบอกแบบนี้ นะครับเพราะถามว่าครั้งหนึ่งเคยเคยไหมที่ราคาบวกต่อเนื่อง ห้าหก เดือนเคย นะครับ ราคาเคยวิ่งเนี่ยหกเดือนไม่พักมี ถ้าเอาเร็วๆเอาใกล้ๆที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ราคาปรับตัวลดลงต่อเนื่องหกเดือนครับ เหตุผลสาเหตุมาจากที่เฟดปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องครับ ตอนนี้ก็กำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวช่วงสักปลายปีเนี่ยเราจะได้เห็นเฟดลดดอกเบี้ยต่อเนื่อง เช่นเดียวกันเป็นมุมกลับ เพราะนั้นโอกาสความน่าจะเป็นเกิดขึ้นได้ไหมก็ได้ แต่ถามว่าจะให้ลดกลับลงมาเท่าเดิมลงมาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าอาจจะยากนิดนึงอาจจะอยู่สัก สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้นอาจจะไม่ลดต่อเนื่องถึงหกเดือนต่อเนื่องก็คงอาจจะไม่แต่ว่า น่าจะ ลงมาสัก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นแต่แนวโน้มความน่าจะเป็นคือขึ้นมากกว่า ใครเล่นยาวๆ stop loss กว้างหน่อยคิดว่าน่าจะแกว่งกันไม่ถึง stop loss หรอก สำหรับคนเล่นยาวนะแต่คนเล่นสั้นๆ stop loss ยี่สิบเหรียญอะไรก็อาจจะมีความผันผวนโดน stop loss กันบ้างก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมของมัน นะครับ อ่ะกลับมา ที่ช่วงเดือนนี้ นะครับที่ช่วงเดือนนี้อย่างที่ผมบอกว่าเดือนเดือนนี้เนี่ย ผมยังคงลุ้นยังคงมองว่าเฮ้ยเดือนเดือนนี้น่าจะจบกันแถวนี้นะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะ สำหรับเดือนนี้ เพราะนั้นเหลือเวลาอีกสองสัปดาห์ เหลืออีกสองแท่งเทียน ก่อนจะจบเดือน คือผมคิดว่าน่าจะยืนยืนค้ำไอ้นี่เอาไว้สองหนึ่งห้าศูนย์ ไม่ใช่แกว่งลงมาไม่ได้นะ แกว่งได้ อาจจะหล่นหล่นลงมาไหลลงมาแบบนี้ก็ได้ เพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งมาไม่ดีเลย ผมลุ้น ผมลุ้นเอาไว้เนี่ย คือ sideway กับขึ้นต่อ ใช่ไหมแหมปิดแดงซะด้วย แต่ก็ไม่ได้แดงถึงขนาดแบบ อุ้ยแรงเป็นสัญญาณกลับตัวนี่ ใช่ไหมเนี่ย ลงมาเนี่ยยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ปิดแดงก็จริงแต่ถ้าเทียบดูเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงอะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะของแท่งที่แล้วเอง เพราะนั้นถามว่าก็ไม่ได้เป็นแรงขายขนาดถล่มทลาย เมื่อเทียบกับการขึ้นมามหาศาลแบบนี้ เพราะนั้นผมก็ยังคงมองให้น้ำหนักว่าเดือนนี้น่าจะจบกัน สองหนึ่งแปดศูนย์ น่าจะมีการฟอร์มตัว อาจจะหลุดบ้าง สองหนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยอาจจะหลุดบ้าง แต่คิดว่าไม่น่าจะลงมายืน อาจจะเป็นการสะบัดลงมา แล้วก็ปิดเป็น sideway ก็ได้ หรืออาจจะไหลลงมา แล้วก็สิ้นเดือนยกกลับก็ได้ครับ ทรงอ่ะผมมองอยู่ประมาณนี้ ไปณที่นี้อาจจะต้องไปมองเป้าอย่างที่ผมบอกครับ สองพันสองร้อยยี่สิบ สองพันสองร้อยห้าสิบ มีอะไรล่ะ แถวนั้นมีอะไร อ่ะ ผมขอเปิดใน pattern การเคลื่อนไหวราคานิดนึงแล้วกัน ถามว่าถึง สองพันสามร้อย เลยได้ไหมอ่ะผมขอเปิดภาพ week เมื่อกี้เราไม่ได้คุยภาพ week กันเนาะไอ้ สองพันสองร้อย เนี่ย มันคือเป้าของ week ที่เราตามกันมาอยู่แล้ว เพราะนั้นติดก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าเกิดหลุดมาเนี่ยผมเล็งๆแถวนี้อยู่ ก็คือกรอบราคาพอดี จะอยู่ที่ประมาณสัก สองพันสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่ามัน sideway นานหน่อยเดือนนึงแล้วค่อยขึ้น ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนสักเมษาอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมองกันได้ถึง สองพันสามร้อย แต่ถ้าเกิดขึ้นเลยให้ไม่เกิน สองพันสองร้อยห้าสิบ อาจจะหย่อนหย่อนกว่านั้นด้วย สองพันสองร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าขึ้นเร็วๆก็ไม่ได้ไกลมากสำหรับเป้าหมาย แต่ถ้าเกิดว่า sideway ก่อนแล้วขึ้นช้าอาจจะมองได้ถึง สองพันสามร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันในสัปดาห์นี้นะ ก็เป็นเป้าหมายแล้วกัน แนวรับเดี๋ยวขอใช้ภาพเล็กๆในการดู เพราะว่าตอนนี้ราคาแนวโน้มความน่าจะเป็นค่อนข้างไปทางขึ้นมากกว่า จะให้ไปดูกับรับใหญ่แหมรับใหญ่มันตกมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นู่นแหละ เพราะนั้นไม่ต้องไปมองเดี๋ยวไปดูรับเล็กๆกันนะครับอภาพ day form ของภาพ day ทำไมมองเป้า สองพันสองร้อยห้าสิบ เพราะว่ามันคือเป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ day ด้วยที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ เพราะนั้นหนักๆมาทางนี้ก่อน ประเด็นมันมีอยู่ว่าไอ้ตรงเนี้ย จะรับอยู่ไหม ไอ้การรับอยู่อาจจะหย่อนหย่อนบ้างทดสอบบ้างเลี้ยงราคาอยู่แถวนี้ไซด์เวย์บ้างอะไรบ้างแถวนี้แล้วก็ฟื้นถ้าเกิดทะลุกลับมายืนต้านเล็กก็คือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็มองเป้าถัดไปก็คือเอาเป้า day เลย สองพันสองร้อยห้าสิบ เอาแค่นี้แหละแผนการเล่นคงจะเป็นแค่นี้ แต่ถ้าเกิดผิดจากนี้ก็คงจะไม่เล่น